ผมไปให้เพื่อนผมดู เชื่อไหมเพื่อนผมทั้งบริษัทตกใจหมดเลยบอกเฮ้ยมึงเปลี่ยนแล้วเหรอผมบอกเออก็กูเปลี่ยนแล้ว เนี่ยแล้วมึงไม่ต้องไปหาหมอดูเดี๋ยวเรามาวัดกันไหมอีก10 ปี ใครดีกว่ากันระหว่างมึงเสีย 5,000 ให้หมอดูกับกูเปลี่ยนของกูเองด้วยความเชื่อของกูเองด้วยความมั่นใจของกูเอง เชื่อไหมปัจจุบันไอ้เพื่อนผมคนนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าเพื่อนผมนะเล่าสู่กันฟัง ปัจจุบันบ้านก็โดนยึด รถก็โดนยึด <laughs> อันนี้ไม่ได้ไปว่าเขานะยกตัวอย่างให้ฟัง และปัจจุบันก็มีหนี้มีสิน แต่ชื่อเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว 5,000 ให้ไอ้หมอดู ส่วนไอ้พุทธเปลี่ยนเอง และผมก็มั่นใจว่าที่ผ่านมา ชีวิต มันย่อมมีปัญหา แต่ผมก็รู้สึกว่าชีวิตผมมาได้ด้วยดีตลอดด้วยสติ ด้วยการที่เราเชื่อในสิ่งที่เราทำดีแม่งก็ต้องดีอ่ะไม่รู้ผมเชื่อแบบนี้ไม่ได้ว่ามาสร้างตัวตนบอกอุ้ยยกตัวว่าเป็นคนดีไม่ใช่นะ ผมเล่าให้ท่านฟังว่าผมเปลี่ยนชื่อเพราะผมรำคาญเพื่อนผมแม่งเชื่อหมอดูผมก็เลยไปเปลี่ยนและท้าพิสูจน์ให้มันดูจนถึงทุกวันนี้ผมเจอมันบอกมึงจำได้ไหมเรื่องที่มึงคุยกับกูอะ มันก็บอกจำได้แล้วผมถามมาวันนี้มึงเชื่อใครระหว่างตัวมึงเองกับหมอดูวันนี้มันกลับมาเชื่อตัวมันเอง แล้ววันนั้นทำไมถึงเชื่อหมอดู โดนเขาหลอก เล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง ไม่มีอะไรครับ จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมรอลุ้น แต่ใหญ่มากเอางี้แล้วกัน แป๊บหนึ่งนะอ่านข้อความท่านมั่ง แต่คนไปเชื่อผมก็ไม่ได้ว่านะแต่ก็ลองตรองบ้างนะ ผมก็บอกเงี้ย ว่าลองตรองบ้าง คือมีคนนี้ไม่อยากเมานะ <laughs> จิตดี คู่หูผม ไอ้เนี่ยนี่แบบ พี่ เนี่ยเขาบอกเจี๊ยบว่าอย่างเงี้ย ผมนี่เคยจะทะเลาะกับไอ้เจี๊ยบนะ ไอ้ <laughs> เรื่องอีหมอดูเนี่ยคือไอ้นี่กูก็เชื่อของเขานึกออกป่ะเขาก็เชื่อ พี่มันน่าจะใช่นะเขาพูดเรื่องเนี้ย บางทีเราก็ต้องสอนน้องนะแต่ผมก็ว่าเขาไม่ได้อะบอกเจี๊ยบ บางทีอะ เจี๊ยบว่ามันไม่ไปอ่านข่าวบ้างเหรอเจี๊ยบว่ามันไม่วิเคราะห์บ้างเหรอ เอางี้ คุณผู้ชมรู้จักพี่เบิ้ม เบิ้มลูกโป่งป่ะเบิ้มมายากล พี่คนเนี้ยผมบอกว่าเอาจริงนะ ถ้าแกจะเลือกเดินทางผิดนะผมบอกแกแม่งรวยมหาศาลเลยนี่ผมทำนายพี่เบิ้มลูกโป่งใช่ไหมพี่เบิ้มอ่ะใช่ไหมถ้าผมจับชื่อพี่ผิดโทษนะ พี่เขาเป็นคนที่เก่งมายากลมากคุณผู้ชมฮะแล้วเรื่องทุกเรื่องอ่ะเรื่องทำนายใจเรื่องเขียนใส่กระดาษแล้วสามารถแบบวางต่อหน้าแล้วปิดแล้วเขาสามารถอ่านทะลุกระดาษ พี่เบิ้มลูกโป่งทำได้อ่ะ คุณผู้ชม แล้วเป็นคนซึ่งเขาเคยบอกว่าที่เขาต้องผันตัวเองออกมาเปิดเผยเรื่องพวกนี้เพราะอะไรป่ะเขาอยากช่วยสังคมเขาไม่อยากให้สังคมตกอยู่ในภาวะที่เราเชื่อผู้วิเศษโดยที่เราลืมว่าตัวเราเองน่ะแม่งวิเศษที่สุด ท่านนั่นแหละครับวิเศษที่สุดท่านคือคนเก่งที่สุดท่านคือคนดีที่สุดมนุษย์ดีที่สุดเลวที่สุดก็ได้และพี่เบิ้มเนี่ยเขาคิดอย่างนี้จริงๆนะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเขาต้องการทำยังไงก็ได้ให้สังคมเนี่ยตาสว่าง หลายครั้งที่พระ อาศัยคาบผ้าเหลืองหลอกเงินประชาชนด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พี่เบิ้มจะเปิดกลยุทธ์ให้ดูเลยว่าเขาก็ทำได้ ผู้มีฤทธิ์ทำแบบนี้เขาก็ทำได้ แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่มีฤทธิ์มันคือมิตร มิตรซึ่งไม่ใช่มิตรสัมพันธ์คือมิจฉาชีพ ผมเนี่ยเวลามีเรื่องอะไรแบบเนี้ยเชื่อไหมบางทีผมก็งงบอกมันทำได้ยังไงวะไอ้ผู้มีฤทธิ์แบบเนี้ยแล้วไปถามพี่เบิ้มให้นักข่าวแกไปถาม แกก็ทำได้ฮะคือแกทำได้ทุกเรื่องที่ผู้วิเศษแม่งทำได้แกทำได้หมดอะแม้กระทั่งเชื่อไหมว่านักข่าวผมว่าไอ้เจ้าณัฐวุฒิอะไปถามไอ้เจ้าน้องผมก็ได้นั่งอยู่กับพี่เบิ้มอะพี่เบิ้มสามารถเอาของณัฐวุฒิออกมาได้โดยที่ณัฐวุฒิไม่รู้ตัว แกเก่งขนาดนั้นน่ะแต่แกบอกมันคือกลมันคือเล่ห์ซึ่งมิตรมันมักจะไปอ้างว่ามันมีอิทธิฤทธิ์ บางทีมันก็เปิดข้อมูลของเรามาก่อน นี่เราสู่กันฟังนะ อุ้ยสวัสดีครับ 7,000 กว่าท่านไม่น่าเชื่อ 2:30 ผู้สูงอายุผมก็จะไม่นอนกันเยอะเหมือนกันเนี่ยนะ แล้ววันนี้เรื่องที่อาจารย์ตรินคืออาจารย์ตรินผมว่าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์อะคือผมก็ไม่ได้ฟันธงนะว่าใครถูกใครผิดใครจะมีข้อมูลอะไรเพราะผมก็อยากรู้ข้อมูลของอาจารย์ตรินอันนี้พูดอย่างเปิดอกอยากรู้ถึงจะรู้อะไรผมก็ต้องรอให้ท่านเป็นคนพูดว่าทั้งหมดคืออะไร และ ถ้ามันเป็นจริง ผมว่าอาจารย์ตรินจะช่วยสังคมได้อีกเยอะ อีกเยอะ ที่ทำให้สังคมตาสว่าง ถ้าเป็นจริงนะผมใช้คำนี้วงเล็บถ้าเป็นจริง อาจารย์ตรินจะช่วยสังคมได้เยอะในการกระชากหน้ากากใครบางคน สู่สังคม และ ผมก็อาจจะต้อง สูญเสียเพื่อนในวงการบางคนไปหรือไม่ เฮ้ย และผมอาจจะต้องนั่งเล่าเรื่องแบบนี้3 ชั่วโมงครึ่ง1 สัปดาห์หรือไม่ ตื่นเลยไม่ต้องนอนอีกแล้ว บางคนบอกมีหน้าแตกงานนี้ ผมก็ถึงบอกเดี๋ยวเราก็รอดูอะถูกปะ คือผมเองเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องให้น้องกับตัวผมเนี่ยหาข้อมูลอะไรบางอย่างเร็วๆเนี้ยเร็วๆเนี้ย แล้ววันนี้ผมก็เห็นนะว่าก็จะมีคนที่เขาไม่เชื่ออาจารย์ตรินอ่ะอันนี้ผมก็ต้องเล่าเหมือนกันคนที่ไม่เชื่ออาจารย์ตินบอกอาจารย์ตินอย่างนั้นอาจารย์แล้วเริ่มอัดคลิปกันแล้วนะเดี๋ยวนี้คนที่ไม่เชื่ออาจารย์ตินอ่ะท่านเห็นป่ะท่านไถเหมือนผมท่านต้องเห็นบ้างอ่ะแล้วก็บอกไม่เชื่ออาจารย์ตินพูดมาได้ยังไงแบบนี้โอ้ย ทั้งหมด อยู่ที่หลักฐาน หลักฐานอยู่ในมือ ของตำรวจหรืออยู่ในมือใคร เอาอย่างนี้ คุณเห็นทนายตั้มป่ะผมบอกจริงครับผมพูดเรื่องทนายตั้มผมไม่ได้มีอะไรโกรธกับทนายตั้มเป็นการส่วนตัวจริงๆด้วยความสัตย์จริงใครตัดคลิปผมไปฝากตัดตรงนี้ไว้หน่อยนะเผื่อวันหนึ่งถ้าทนายตั้มเขาออกมาเขาดูว่าผมไม่ได้โกรธหรือเกลียดอะไรเขาเลย ทนายตั้มสมัยก่อนน่ะคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมใครแตะทนายตั้มได้บ้าง แตะไม่ได้นะครับ FC เนี่ยโคตรรักทนายตั้มเลยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม ใครแตะทนายตั้มเนี่ย FC พาทัวร์ไปลงด่า พาไปลงเลยและสุดท้ายวันหนึ่งถูกเปิดขึ้นมาทนายตั้มก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับตราบใดศาลยังไม่ตัดสินแต่พอเรื่องทนายตั้มถูกเปิดขึ้นมา FC ผิดหวังไหมล่ะ FC รู้สึกไหมว่าเฮ้ยกูเคยเชื่อคนคนหนึ่งแบบสุดลิ่มทิ่มประตูแล้ววันหนึ่งพอเห็นภาพที่มันถูกเปิดเนื้อออกมา อ่ะ ถ้าเรื่องที่อาจารย์ตินพูดเรื่องนี้กับหลักฐานเป็นเรื่องจริง สำหรับผม มันก็คงเป็นเรื่องที่ช่วยสังคมได้อีกเยอะและน่าจะเป็นเรื่องตื่นตะลึงสังคมแบบครั้งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องท่านเจ้าคุณหลายๆท่านท่านก็ตื่นตะลึงไหมล่ะ เหลือเชื่อไหมล่ะ คนดีไหมล่ะที่ท่านเห็นน่ะ ยกมือไหว้เขาทุกคนใช่ไหมบริจาคให้เขาไปเท่าไหร่อ่ะ เขาเป็นผู้มีบุญใช่ไหมและสุดท้ายถูกกระชากหน้ากากออกมาท่านเห็นหรือไหมเกิดอะไรขึ้น หรือเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้อีกหรือไม่ผมบอกก่อนนะผมยังไม่ได้เชื่อใครนะเพราะหน้าที่ผมคือตรวจสอบทั้งสองฝ่ายว่าจริงหรือไม่จริงและหน้าที่จะเอาคนไปติดคุกคือตำรวจ ตำรวจจะมีข้อมูลและเอาใครไปติดคุกเป็นหน้าที่ตำรวจผมมีหน้าที่แค่แสวงหาข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายเล่าสู่กันฟัง และท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้บางกลุ่มก็จะบอกแล้วอาจารย์ตินพูดไม่จริงอาจารย์ตินใส่ร้ายไม่มีทางเชื่อใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวจะเขินวันข้างหน้า ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆอย่าออกตัวแรงผมนี่ไม่ออกตัวการันตีใครเลยท่านเห็นไหมเวลาทำข่าวไม่เลยยกเว้นจนกว่าข้อมูลจะอยู่ในมือผมถึงจะกล้าพูดได้เต็มปากเพราะนั้นวันนี้หลายท่านที่ออกตัวไปแล้ว แป๊บหนึ่งจ้ะอยากเตือนว่าติดเบรกไว้ก่อน ติดเบรกไว้นิดนึง เดี๋ยววันข้างหน้าถูกเปิดขึ้นมาจากหลักฐาน ออกตัวแรงแล้วเดี๋ยวจะล้อฟรี เนาะ บางเรื่องผมอ่านข้อความท่านผมเห็นนะแต่ผมจะไม่พูดออกอากาศเพราะ บางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องจริงครับสิ่งที่ท่านเห็น วันนี้บางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องจริงณขนาดนี้โอ้ยมีหลายอย่างถ้าว่างๆเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังวันหลังแล้วกันโอ้โห 7,900 คนสวัสดีนะครับผู้สูงอายุครับ <laughs> ท่านก็ใฝ่รู้เหมือนผมนะ หลังๆท่านก็ปั่นผมเก่งนะ ท่านก็ปั่นผมเก่งนะ มีหลายเรื่อง สำหรับผมนะที่ผมทำงานตรงนี้มา คนบางคนที่ท่านคิดว่าแม่งโคตรดีเลย เบื้องหลังไม่ใช่ก็ได้แต่ผมจะไม่พูดบางคนบอกทำไมพูดเดี๋ยวแม่งฟ้องเข้าใจใช่ไหมแต่นักข่าวอ่ะหรือผู้ประกาศผมว่าคนในวงการสื่อก็รู้ไอ้คนนี้ที่บอกโอ้ดีดี เอ้ย มันไม่ได้สะอาดเหมือนที่ท่านเห็นนะบางคนนะ มันไม่ได้สะอาดอย่างนั้นนะ บางคนสื่อก็เริ่มจะรู้และสื่อก็เริ่มจะแบบ ไม่หันแสงไปหาแล้วเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ปกติ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะเขาก็ให้เกียรติอยู่จะมาพูดว่าไอ้กอมันไม่ดีอย่านะ บางเรื่องคนไม่ดีมันทำ และมันไม่ทิ้งหลักฐาน แต่ มันมีผู้เสียหายเมื่อผู้เสียหายเขาไม่สามารถเก็บหลักฐานเอาไว้ได้การไปกล่าวหาคนดีซึ่งสังคมเชิดชูแต่เบื้องหลังอาจจะไม่ได้ดีมันจึงทำให้ยังไม่มีน้ำหนักที่จะเปิดเผยการจะบอกคนคนหนึ่งว่ามันไม่ดีแต่สังคมเชื่อว่าดีสิ่งเดียวที่จะมัดได้คือหลักฐาน เท่านั้นเลยครับ แล้วคนบางคนที่ท่านเห็นดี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  เราเห็นผ่านอย่างเงี้ยผ่านทีวีท่านก็ไม่ต้องเชื่อว่าผมดีนะผมบอกเลยว่าท่านก็ไม่ต้องมาเชื่อเพราะผมบอกเสมอว่า ผมก็ไม่ใช่คนดีนะเพียงแต่ว่าความเลวผมมีแต่ผมไม่ไปทำร้ายใคร และท่านก็ไม่ต้องเชื่อผมด้วยติดตามต่อไป อย่าไปปักธงว่าไอ้นี่คือคนดีเพราะ บางทีท่านปักธงเขาวันนี้ วันข้างหน้าธาตุแท้เขาออกท่านก็จะผิดหวัง ให้คิดซะว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งคนคนหนึ่งซึ่งวันนี้เขาทำสิ่งที่ดีเรารับทราบเราขอบคุณ ไม่เช่นนั้นมันจะมีอาการเหล่า FC ที่ผิดหวังท่านเห็นใช่ไหมด้วยความเคารพอย่างทนายตั้มอย่างเงี้ยที่ผมต้องเอ่ยชื่อ ท่านเห็นใช่ไหมแตะไม่ได้เลยนะสมัยก่อนน่ะไม่ได้เลยแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ หลักฐาน มันถึงทำให้ FC ตาสว่างเหมือนกันฮะเรื่องของอาจารย์ตรินถ้าอาจารย์ตรินมีหลักฐานผมก็อยากดูหลักฐานอาจารย์ตรินอันนี้พูดตามตรงและ ถ้าอาจารย์ตรินมั่นใจในข้อมูล และมันเป็นจริงอย่างที่อาจารย์ตรินพูดผมว่าอาจารย์ตรินก็กำลังทำประโยชน์เพื่อสังคมมหาศาลแต่ขณะเดียวกันถ้าไม่ใช่ อาจารย์ตรินท่านก็ต้องเขาเรียกอะไรนะเดิมพันตำแหน่งวิชาการชื่อเสียงของท่านเหมือนกันนึกออกใช่ไหมส่วนผมก็จะต้องไปสืบเสาะหาข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย ต่อมเผือกกระตุก ต่อมเผือกกระตุก ท่านกระตุกผมก็โคตรกระตุกเลยตอนเนี้ยหนังตากระตุกตึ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 กแล้วเนี่ย <laughs> นอนไม่หลับคิดดูดิตี 3นี่ว่าจะมาเล่า15 นาทีเห็นป่ะพวกท่านก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ปั่นผมป่ะเห็นป่ะ เห็นไหมเวลาท่านให้แสงผมก็พูดยาวเลยเห็นป่ะเหมือนกันเวลาคนมันได้แสงบางทีมันเหลิงจนบางทีมันลืมตัวแล้วไม่มีอะไรไปกระตุกก็เลยคิดว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้ พอถึงวันหนึ่งคนเราคุณผู้ชมฮะเหมือนที่อาจารย์ตรินท่านบอกแหละ อาชญากรมักทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ และคนบางคนที่บอกเป็นคนดีก็มักจะทิ้งร่องรอยอาชญากรเบื้องหลังเอาไว้เสมอ ผมจะไม่พูดคำใบ้อะไรทั้งสิ้นนะเพราะ ผมกำลังจะไปทำงานในการหาข้อมูลเรื่องนี้บางเรื่องจึงพูดอะไรต่อไปจากนี้ไม่ได้เพราะ เดี๋ยวคนอื่นแคปแล้วเอาไปพูดเดี๋ยวไปตีความกันอีลุงตุงนางไปหมดย้ำนะใครจะตัดไปเนี่ยนะผมบอกก่อนนะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะและผมย้ำเสมอว่า ผมไม่ได้เชื่อใครทั้งสิ้นจนกว่าหลักฐานผมจะมาอยู่ในมือ ซึ่งกำลังเตรียมหา หรือบางส่วนตอนนี้ตำรวจเขาได้ไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะไปหาตำรวจหน่อย ไปแบบไปขอข้อมูลนะ <laughs> ว่าระดับไหนแล้วตอนนี้ เฮ้ย ท่านเหนื่อยไหมบางทีเรื่องในประเทศไทยนี่มันเยอะเหมือนกันนะบางทีผมทำข่าว คือบางทีเราก็รู้สึกว่า บางทีเราทำข่าวเราก็เสียเพื่อนเสียฝูงไปเนาะเราก็เสียคนที่รู้จักไปเนาะ ก็อย่างที่บอกผมก็มันก็ไม่ใช่คนดีอะนะรักโลภโกรธหลงกิเลสก็ยังมีเหมือนกันทุกท่านและไม่ต้องไปปักธงว่าใครเป็นคนดีท่านนั่นแหละเป็นคนดีท่านนั่นแหละเป็นคนเก่ง อย่าไปเชื่อใครที่เขาบอกว่าเขาจะรู้อนาคต สังเกตไหมคนที่บอกรู้นู่นรู้นี่ไอ้คนพวกนี้รวยนะแต่พวกท่านน่ะ รวยยัง ท่านสังเกตไหมล่ะ ก่อนหน้านี้สินแสใช่ไหม ตีลี่อะไรอะที่พี่หนุ่มกรรชัยออกมาเปิดอะนั่นแกก็เสียสละนะ มันสุ่มเสี่ยงที่แกจะโดนฟ้องนะเวลาแกทำเรื่องแบบเนี้ย ซึ่งก็ต้องถือว่า พี่หนุ่มก็ช่วยสังคมเอาไว้เยอะอะอันนี้พูดกันตามตรง ท่านเห็นใช่ไหมนั่นก็แบบเชื่อหมด กี่แสนก็ให้เนี่ยวางไง ถึงที่สุดแล้ววันหนึ่งคนรวยคือใครก็คือไอ้คนที่อ้างว่าเป็นผู้วิเศษส่วนไอ้คนที่เอาเงินไปให้ก็ยังจนเหมือนเดิม พูดไปอย่างนั้นแหละคนไทยก็ยังเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ซึ่งผมไม่ได้ว่านะท่านเชื่อมันเป็นกำลังใจท่านก็ว่ากันไปแต่บางเรื่อง ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างเพื่อนผมเสียไป 5,000 ทุกวันนี้บ้านโดนยึดรถโดนยึดเพราะหมอดูบอกจะดีหมอดูผู้มั่นใจว่ารู้อนาคต แล้ววันนี้หมอดูไม่รู้ตายไปหรือยังเนี่ยนะฮะแต่เพื่อนผมเนี่ยลำบากมาแล้วทั้งชีวิตเพราะเชื่อหมอดู อะไรหมอปลาทำไมหมอปลาทำไม <laughs> วันนี้หมอปลาแกก็จัดหนักนะหมอปลาแก <laughs> ไม่ใช่เรื่องหมอปลาประทานโทษไม่เกี่ยวกับหมอปลา <laughs> หมอปลาแกไปทุบศาล เนี่ยเดี๋ยวหมอปลาดูอยู่นะคอยดูนะ <laughs> เน่ หมอดูโคตรรวยเลยคุณผู้ชมฮะ เอาจริงๆ <laughs> อย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย นี่ไม่แน่นะบางคนเนี่ย เห็นแบบอย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่พูดดีกว่าพูดไปเดี๋ยวรั่วเดี๋ยวข้อมูลผมรั่ว <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมไปเอาข้อมูลอะไรยังไงมาพูดไปเดี๋ยวรั่วพอละ นอนหลับฝันดีทุกท่านครับแค่คนอยากรู้เหมือนกับที่ท่านอยากรู้แล้วเป็นเหมือนผู้สูงอายุที่เรานอนไม่หลับเราก็มาคุยกันแบบนี้เนาะไว้ว่างๆวันไหนเราแบบเป็นผู้สูงอายุแล้วนอนไม่หลับเหมือนกัน 8,000 กว่าคนเรามาเจอกันใหม่เนาะ เหลือเชื่อมากว่าเกือบจะตี 3แล้วต่อมความอยากรู้ของคนโซเชียลมันเยอะมากเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผู้สูงอายุ รอผมว่าอีกไม่นานหรอก ก็แค่ทำใจ นี่กูต้องนั่งเล่าข่าว3 ชั่วโมงครึ่ง ทั้งสัปดาห์จริงๆเหรอวะเนี่ย แล้วเรื่องที่มันจะสั่นคลอนความรู้สึกของคน แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆบางทีเรื่องบางเรื่องผมว่าการเปิดดีกว่าการปิดเปิดให้เห็นธาตุแท้ของคน เพื่อทำให้คนอีกหลายๆคนฉลาด ทำให้อีกหลายคนตาสว่างผมว่านี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมที่สุดและ ก็ ผมเชื่อว่าสื่อเขาก็อยากนำเสนอเรื่องที่ทำให้สังคมตาสว่างเหมือนกัน อีกไม่นานเกินรอ อาชญากรมักทิ้งร่องรอยเสมอ คนที่ไม่ได้ดีจริงแล้วเป็นอาชญากรมันต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้แล้วร่องรอยที่ทิ้งบางฝ่ายเชื่อว่า เยอะพอสมควรแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้เชื่อเขาหมดนะผมก็จะไปทำการบ้านของผมด้วย ขอบคุณนะครับ 8,000 กว่าคนเอาแบบพอหอมปากหอมคอเนาะว่าจะมาเล่า15 นาทีปาเข้าไป47 นาทีละ ขอบคุณมากครับเอาเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ